กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียร บุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับผมต้องขอหารือท่านประธานในเรื่องที่อาจจะดูซ้ำจนแทบจะเป็นแผ่นเสียงตกร่อง ก็คือเรื่องของมาตรการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการโดยหน่วยงานของรัฐ ซึ่งกระผมได้นำเรียนหารือไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังปรากฏว่า มีความคืบหน้าน้อยมาก ก็เป็นที่ทราบนะครับท่านประธานครับว่า ประเทศชาติของเรานั้นเนี่ย มีผู้คนเป็นจำนวนมาก ที่ ไม่สามารถจะเข้าถึงการจ้างงานหรือการประกอบอาชีพ เป็นเหตุให้เขาต้องเป็นภาระ ต่อครอบครัว ต่อชุมชนและก็ต่อสังคมประเทศชาติ มีคนพิการที่จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกว่า2ล้านคน อยู่ในวัยแรงงานกว่า 800,000 คน ส่วนใหญ่ยังคงต้องประกอบอาชีพอิสระ สิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือ รัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์ได้เคยมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2558 กำหนดมาตรการเชิงรุกให้หน่วยงานของรัฐจ้างงานคนพิการ ในปี 2560 ก็มีมติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดยกำหนดการจ้างงานคนพิการนั้นเป็น KPI ของผู้บริหารหน่วยงานของรัฐด้วย อย่างไรก็ตามครับกระแสตอบรับ ไม่อาจส่งผลมาถึงขณะนี้ได้เพราะจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมาเนี่ย อัตราการจ้างงานคนพิการโดยหน่วยงานของรัฐนั้น ต่ำลงอย่างน่าใจหายจนกระทั่งปีที่ผ่านมาเนี่ย มี การจ้างงานที่ค้างตำแหน่งคือหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องจ้างตามสัดส่วนการจ้างงาน1 ต่อ 100เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยค้างไม่จ้างงานคนพิการถึง 15,000 คน อย่างไรก็ตามครับเมื่อไม่นานมานี้นะฮะกรุงเทพมหานครก็ได้เริ่มมีโครงการ จ้างงานคนพิการในเชิงรุก เห็นว่าประกาศรับสมัคร ถึงเขตละ6คนและจะเพิ่มสัดส่วน นะครับจากปีนี้300คน เศษนะครับเป็น800คนในปีถัดไปซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ มาตรการดังกล่าวยังไม่สามารถที่จะส่งผลในระดับประเทศได้ กระผมจึงขอ หารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลนะครับได้โปรดนำมาตรการเร่งรัดนะเพื่อให้มีการส่งเสริมการจ้างงานโดยหน่วยงานของรัฐ ดังต่อไปนี้ครับ ประการที่1มีการทบทวนแล้วก็นำมติคณะรัฐมนตรีที่เคยมีไปแล้วในปี 2558 และปี 2560 มาประกาศใช้โดยอาจจะเพิ่มมาตรการเช่นเร่งรัดให้หน่วยงาน ของรัฐที่มีหน้าที่ นะฮะได้แก่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ คงจะต้องให้ทำหน้าที่อย่างตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นั่นคือจะต้องประกาศรายชื่อหน่วยงานที่ไม่จ้างงานคนพิการตามที่กฎหมายกำหนดในที่สาธารณะ หาไม่เช่นนั้นแล้ว นะฮะภาคประชาชนซึ่งจับตาดูอยู่ก็อาจจะต้องดำเนินการตามกฎหมายในฐานะที่ท่าน มีหน้าที่ตามกฎหมายแล้วก็ไม่ดำเนินการซึ่งก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการกระทำหรืองดเว้นการกระทำ นะฮะ ในทางที่ไม่ชอบต่อไปนะครับประการที่สองครับ แทนที่จะเป็นการ ปล่อยไปตามยถากรรม ก็ควรจะต้องกำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยที่ไม่จ้างงานคนพิการ ดำเนินการเช่นเดียวกับภาคเอกชนก็คือจ่ายเงินสมทบกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแม้ว่าในกฎหมายจะไม่ได้กำหนดในข้อนี้ก็ตามนะครับข้อเสนอก็คือควรจะนำตำแหน่งทั้งหมดที่มีอยู่มาพูลด้วยกัน แล้วก็จัดสรรงบประมาณนะฮะ โดยให้หน่วยงานที่ไม่ประสงค์จะจ้างงานคนพิการเนี่ยจ่ายเงินสมทบเข้าไปในกองทุนเพื่อกองทุนจะได้นำเอาเงินดังกล่าวเนี่ยไป ปรับปรุงนะฮะประสิทธิภาพในการส่งเสริมการมีงานทำของคนพิการต่อไป หากดำเนินการตามที่ได้หารือแล้วก็น่าจะช่วยทำให้สถานการณ์การมีงานทำของคนพิการดีขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายรวมทั้งเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการดูแล นะฮะจัดสวัสดิการสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพไม่มีงานทำต่อไปครับขอบคุณมากครับ